โอ้ยตายเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ รีบๆเลยค่ะ โอ้ยตื่นมาทันลาวเอ็กพอดีค่ะ แต่เสียดายตื่นไม่ทันลาวไอ้นั่นโอ้ยสลบมากค่ะ เมื่อคืนพอได้นอนแล้วก็โอเคนะคะ อุ้ยทุกคนแอดยังมือสั่นอยู่ แอดฝันค่ะทุกคน ฝันเมื่อคืนนี้ฝันเรื่องเดียวเลยแปลกมากค่ะ ปกติเหมือนจะฝันวุ่นวายนะคะ ฝันเกี่ยวกับรถค่ะ ฝันเกี่ยวกับรถนะคะ แอดเนี่ย เมื่อคืนนี้ฝันว่าแอดน่ะขับรถชนนะคะ ขับรถชน แต่เดี๋ยวก่อน แอดนะขับรถชนนะคะ แล้วเอามาจอดไว้นะคะ จอดไว้ แอดก็กลัวความผิดเนาะ เอาจอดไว้ริมฟุตบาทอะค่ะ ตามริมฟุตบาทที่กรุงเทพเขาจะมีหินคั่นกลางถนนนะคะ แล้วทางที่เขาทำอะยังไม่เสร็จนะคะ ทางที่เขาทำอะยังไม่เสร็จนะคะ แอดก็กลัวความผิดนะคะ แล้วมันก็มีหลุมข้างหน้ารถด้วยนะ มีหลุม ตอนปกติไม่เห็นอะไรหรอกค่ะ เดี๋ยวค่อยๆเล่านะคะ อาจจะแบบงงนิดนึงนะคะ ก็ขออภัยเด้อ ถ้างงนิดนึงก็แอดก็เล่าไม่เป็นเหมือนกันค่ะ เหมือนทุกครั้งนั่นแหละค่ะ แอดขับรถไปชนง่ายๆเลย แต่ไม่รู้ว่าชนอะไรนะคะ รู้แค่ว่าชน แล้วแอดกลัวความผิดก็เลยเอารถไปแอบไว้ข้างฟุตบาทเนาะ ข้าง เฮ้ย เขาเรียกอะไร เทริเออร์บ่หรืออิหยังก็ เขาเรียกไม่เป็นนั่นแหละค่ะ อิหยังกะซ่างมันเถาะ แล้วแฟนแอดค่ะ เหมือนแอดฝันว่าแอดไปทำงานในกรุงเทพเป็นสาวออฟฟิศนี่แหละค่ะ อยู่ในกรุงเทพกำลังจะเดินออกจากเลิกงานเหมือนเขานี่แหละค่ะ ใจก็ตุ๊บๆต่อมๆ แล้วแฟนแอดก็มารับนะคะ ส่วนตัวแอดขับรถไม่เป็นนะคะ มารับใช่ไหม แฟนแอดมารับนะคะ แต่ว่าเหมือนเขายังไม่ทันได้ขึ้นรถค่ะ แอดอะขึ้นไปขับก่อนนะคะ เหมือนเห็นเขามารับแล้วนะคะ แต่ว่าด้วยกลัวไงคะ เหมือนแอดขึ้นไปขับนะคะ เหมือนรถมีสองคันนะคะทุกคน เหมือนรถมันมีสองคันนะคะ แต่ว่าคือรถของแอดนี่แหละค่ะ คือรถของแอดทั้งสองคันเลยนะคะ แอดก็งงเหมือนกันค่ะ เพราะอยู่ดีๆมันก็โผล่มาอีกคันหนึ่งตอนที่แฟนแอดขับแล้วนะคะ แอดก็เห็นนะคะ แอดก็ขึ้นไปขับอีกคันที่แอดชนนั่นแหละค่ะ พอขับออกจากข้างถนนนะใช่ไหมคะ ข้างที่จอดไว้ แอดก็ตกหลุมลงไปเลยค่ะ รถอะ แล้วแอดก็มองเห็นรถแฟนแอดอะผ่าครึ่งเลยค่ะ เนี่ยแหละ ตื่นมาแบบเหลือเวลาอีกแค่5นาทีอะนอยเอ็กจะออกเอ้ยลาวเอ็กจะออกแล้วอะค่ะ5นาทีหรือ 3-4 นาทีอุ้ยแอดมือสั่นมากพิมพ์จะไม่ทันค่ะ แล้วแบบฟุกมากพิมพ์แค่2332 2233แค่นี้ค่ะไอ้พวก2433อะไรอะไม่ทันค่ะพิมพ์ไม่ทัน ไอจะดึงโพยก็มือสั่นไปหมดโพยก็หาไม่เจอค่ะโพยที่สร้างไว้เนาะ โอ้ยว่ะ ดีนะยังได้ค่ะก็พอได้ค่าปลาทูนิดหน่อยเสียดายตื่นไม่ทันอะไรเนาะ33ได้แค่แอดก็กดซื้อ2 2 2 2 2 2 3เนาะแล้วก็33แค่นี้เลยค่ะแล้วก็2 2 3อะไร3 3 2อะไรของแอดแล้วก็ตอง2ตอง3นะคะ ฟุกมากค่ะ โอ้ยถ้าออกแบบพวก24 34 35อดเลยค่ะ จิ้มบ่ทันมือสั่นมันเหลือเวลา3นาทีหรือ4นาทีนี่แหละกว่าแอดจะหานู่นหานี่เจอเข้านู่นเข้านี่โอ้ยแอดแห่งคนสาอยู่เนาะ ปกติจะสร้างโพยไว้นะคะ โอ้หาบ่พอดอกหลายค่ะโพยแอดก็ได้ แอดจะสร้างโพยเลขชุดไว้เนาะเวลาจิ้มจะได้แบบไม่ต้องยุ่งยาก โอ้ไปจิ้มทีละตัวข่อยบ่ทันกินเขาดอก ค่อยถึงตาลายไงคะเลือกโพย แล้วเมื่อคืนนี้เพิ่งจะรู้ว่าตัวเองเล่น739ไม่ได้นะคะเขาไม่รับเลย เอ๊ะ ปั๊บที่โถม นี่แหละค่ะ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะคะเอามาเล่าให้ฟัง แล้วแบบฟุกมาก ก็เผื่อมันมานะคะเผื่อมันมาหวยไทยนะคะหวยไทยยังไม่อั้นนะคะตอนนี้พ่อก็อัดไปแล้วนะคะนี่ก็รีบออกไปบอกที่บ้านแล้วก็ที่จริงหิวข้าวมากค่ะแม่กำลังทำแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่ใส่เลือดไก่นะหอมมากก็เลยบอกว่าโอ้มาอัดคลิปให้เขาก่อนนะ รีบมาอัดนะคะจะกินข้าวก่อนก็ไม่ได้นะคะส่วนอายุแฟนแอดเนาะ แฟนแอดก็เกิดวันที่23นะคะแฟนแอด แต่รถแฟนแอดผ่าครึ่งเลยนะคะ ผ่าครึ่งเลย แอดว่ามันต้องมีความหมายแหละ ก็ได้ค่าปลาทูมานิดหน่อยแล้วนะคะตัวเปิดงานแรกโอเคเลยค่ะ ดาวเมื่อคืนนี้ก็ขออภัยนะตัววิ่งลูดไม่เข้าเลยนะคะทั้งดาววีเดี๋ยวเห็นไหม526มาแล้วค่ะ526มาดาววี526นี่พศเกิดเขานะคะ526อายุเขาก็จะประมาณ39 40ใช่ไหมคะถ้าแอดไอ้นี่ไม่ผิด แต่มันจะ40ตอนอายุนู่น ตอนวันที่23นะคะเดี๋ยวแอดเขียนให้ก่อนนะเอาไหมอ่ะเขียนหน่อย 23เนาะเกิด23วันเกิดเนาะวันเกิดแฟนเอส วันเกิดแฟนเอสวันที่23นะคะ วันที่23อายุก็ น่าจะ39 40เนี่ยค่ะ39 40 39ย่าง40เพราะว่าวันที่23ถึงจะ40เต็มนะคะ โอ้ยแอดแทงไปยัง โอ้หลายบินจัดค่ะเพราะว่าบินมันเด้งออกนะคะมันแทงไม่ได้เลยรวมตัวกันแทงไม่ได้ต้องแยกตัวแทง โอ้ยข่อยแฮงมาเว้าในคลิปอีกละ นี่สิมาจับข่อยด้วยตำรวจข่อยบ่ว่าง มาจับข่อยจังได๋เจ้ากะลินคือกันว่าติ ส่วนตัวแอดอายุ34นะคะ34ย่าง35ที่มาของพวกนี้ล่ะค่ะ ที่มาของ พวก634 934 936 935เพราะว่าแอดเอาเดือนเกิดใส่อันนี้แอดก็เดือนเกิดใส่เอ้า อธิบายลืมว่าไม่ได้เอามาให้ดู โอ้ยเนาะคนเฮาก็ได้ นี่ค่ะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะทุกคนอุ้ยแอดก็ว่าเลขรถนี่แหละเนาะไม่ เกี่ยวกับอายุแอดซื้อไม่มันจ่ายน้อยอะค่ะเหลือแค่กี่บาทก็ไม่รู้แอดเห็นแวบๆนะคะแต่แอดก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว35นะคะ35กับ24นะคะ35กับ24รู้สึกว่าจะเหลือ มันไม่ใช่ครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่งเหรอเหลือ200 300มั้ง มันไม่ถึงครึ่งหรือเปล่าคะ จักละตอนจิ้มไปก็เห็น ไม่อั้นแต่ว่าจ่ายไม่เต็มนะคะ35 24แต่เลขรถนี่22นะคะหวย เล่นมาเนี่ย22 23นะคะซื้อ33ทุกคน อี3ตัวนี้ไม่อั้นนะคะแล้วก็นี่ แต่พวกอีพวกไอ้3940อะไรเนี่ยยังไม่ได้ไอ้นี่เลยค่ะหิวข้าวแล้วค่ะเอาเลขรถไปก่อนนะคะตื่นมาเนี่ยก็จัดนอยเอ็กแล้วก็จัดเลขรถทั้งออมสินแล้วก็หวยไทยนะคะตอนนี้แอดจัดไปแล้วนะคะมีแต่เลขรถนะคะนอกนั้น3ตัวแต่ว่าอายุแฟนอะไรยังไม่ได้ซื้อเลยค่ะ มันต้องมี26อีกบ่จักวะ526แอดไม่ได้เขียนให้ ไม่รู้ละเกี่ยวกับเลขรถนี่แหละเนาะสรุปง่ายๆฝันว่ารถชนนะคะแต่แอดกลัวความผิดนะคะจะไปขับเนาะ ไปขับรถใช่ไหม ขับไปแค่นิดเดียวนะคะ แอดตกหลุมลงไปเลยนะคะ โอ้ใจหายมาก ส่วนมองตรงข้ามฝั่งหลุมอะค่ะ ตรงข้ามฝั่งหลุมอะค่ะ ที่แอดตกไปแบบว่าเหมือนเงยหน้าขึ้นมองอะเนาะตกใจ รถแฟนแอดก็ของแฟนแอดก็ผ่าครึ่งเลยค่ะ รถของแอดนี่แหละค่ะ คันเดียวกันค่ะ ไม่งงเนาะ เออ นั่นแหละค่ะ มันแบบอยู่ดีๆมันก็มาฟุบฟับฟุบฟับเองค่ะ ไม่รู้ว่ามาจากไหนค่ะ นึกออกไหมในฝันอะบางทีก็เดินไปนู่น บางทีก็มานี่นะคะอุ้ยแต่แอดว่าเอ้ย แต่ว่าอีข้างที่มันผ่าครึ่งเนี่ยผ่า โอ้ย มันไม่กึ่งกลางเท่าไหร่นะคะ ผ่าไปใส่ทางคนขับ คนขับของแฟนแอดนะคะ คันของแอดที่แอดมองเห็นเนาะของแอดจะตกหลุมแล้วค่ะ ไม่จะตกอะคล้ายๆเหมือนในคลิปที่เขาแผ่นดินไหวเลย ตกหลุมฟุบลงไปอย่างนั้นเลยของแอด แต่ของแฟนแอดนี่ มันผ่าเยื้องไปทางแฟนแอดอะค่ะ ผ่าเยื้องไปทางคนขับค่ะ ก็ขอให้โชค ขอให้หมามีแต่สิ่งดีๆนะคะ ฝันร้ายกลายเป็นดีเนาะ ก็ขอให้เป็นโชคแล้วกันนะคะ ขอโชคใหญ่นะคะ 223332 ยังไม่มาเลย เจ้าที่เจ้าทางเอ้ยดลใจให้ลูกหลานในเด้อสาธุลูกหลานใส่ค้าค่ะ ออมสินนะแม่ไทยอันแอดไม่สนแอดจัดออมสินแล้วนะคะ ถือกระถือไปน้ำกันเด้อพี่น้อง อันนี้เอามาแบ่งปันค่ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อมันมาเฮงๆรวยๆ สวัสดีค่ะ